อัญเชิญจีนกวางของเฮาลงไปในหม้อขางครับผม ลงไปเลยครับ ผัดเผ็ดกวางครับผมเพื่อนๆ เออ แก้น สวัสดีครับป้านะครับครัวเมืองรถม้าครับทุกคน วันนี้เรามาทำเมนู แกงเผ็ดเติมใจแกงเผ็ดผัดเผ็ด ผัดเผ็ดเนื้อกวางครับผมนี่เห็นก็ซื้อนี่มาครับเศษเนื้อกวางแช่แข็งหนึ่งกิโลกรัม ผัดเผ็ด ไปดูกันว่าจะเด็ดประเด็ดโอ้เลียดย่อยซั่วๆอย่างไรเพิ่มเดี๋ยวนี้ <laughs> น้ำแดงย่อยซั่วๆ ไปเดี๋ยวตัวผมมาครับไปทำกันเลยไปทุกคน เก็บเลยครับ เนี่ยสุดยอดผมบอกขึ้นเลย ยี่หร่ารสร้อนแรงนี่นี่นี่ดอกมันนี่โอ้โหสุดๆอะ ผัดเผ็ดของเฮานี่เน็ตแน่นอนเดี๋ยวผมจะ เอาดอกไปด้วยครับนี่ครับเพื่อนๆเราจะหูดดอกมันใส่ครับ ร้อนแรงแน่นอนครับผม เก็บยี่หร่านะครับ สุดยอด นี่ครับทุกคนเราจะใส่ บะแควนครับผม เพิ่มบะแควนเข้าไปครับตำบะแควนเลยครับ มะแขวนกลิ่นมันจะหอมมากเพื่อนๆ นี่ครับมือเด็ดผักเนาะครับน้องตั้ม มีพังห้องนั่ง
โอ้กะเพราครับ
กะเพราจันจอ
โหระพา
โหระพา บะเขือ บะแข้ง
อันนี้
นี่นี่นี่คือ
สำเจ้า
จันจอมาให้
ต้องต้องกินหน้าหนาว
นี่ครับ บะเขือบะแข้งพริกอ๋อลูกโดดนี่ลูกโดดนี่ เม็ด นี่ครับดอกจันจอตะกี้เขาหูดใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับมันก็ มันจะเพิ่มความเผ็ดร้อนครับนี่คือดอกของยี่หร่าครับผม เด็ดผักมา นี่ครับตำพริกต่อไปครับ ตะกี้ตำบะแควนมาแล้วก็ตำพริกเข้าไป เพิ่มรสชาติความเผ็ดร้อน ตามด้วยหอมขาวหอมแดงครับผม ตำครับผม บอกครัวเขาครับ ผีโคกอ๋อ
เอาแต่
เมาแต่เหมาะ วันนี้บรรยากาศมันไล่นะ
ไล่เลยเหรอวันนี้
บรรยากาศมันไล่นะ ต่อไปก็นี่ครับพริกแกงสำเร็จครับ เอามาใส่ด้วยกันเลยนี่ครับแล้วก็ตำครับผม เพิ่มความเผ็ดร้อนจัดจ้าน ตำเข้าไปครับ นี่ทุกคน เศษเนื้อกวางเขาเขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วครับ ดูชิ้นมาครับ อืมนี่ มันหั่นมาเรียบร้อยแล้วก็มีนี่ครับ ผักที่เขาเด็ดครับผม นี่ กระชายเม็ดพริกไทยพริกครับแล้วก็นี่ บะแข้งบะเขือพริกลูกโดดครับอยู่ในนี้ครับผม นี่ครับทุกคนเอาหอมไปผัดกับน้ำมันกันเลยครับผัดให้หอมๆเลยครับแล้วเดี๋ยวจะโรยด้วยพริกแกงของเขาครับผม นี่ครับพริกแกงลงไปผัดครับผม ผัดให้หอมๆเลยครับ <coughs> โรยด้วยน้ำลากโคกข้าวปลาแก๊ส <coughs> อัญเชิญจีนกวางของเฮาลงไปในหม้อขางครับผม ลงไปเลยครับ ผัดเผ็ดกวางครับผมเพื่อนๆ เออ แก้น นี่นะพี่ ต่อไปก็ปรุงรสครับผม ใส่ไปก่อนหนึ่งจุ๊บ ตัวด้วย ซอสหอยครับ สวกเข้าไป ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่ยังฝนตกนี่เลยกะ แล้วก็ผงปรุงรสครับ เอาละครับ เน็ต คนเลยครับเซฟผง กินหอมขนาดเนาะพี่
เนาะ ลำเตะ
ฟังเสียงกันฟังเสียงกัน ทุกคนเราจะเติมน้ำเปล่าไปนิดนะครับนะ ไปเลยครับ
ยังกินดิบ
ต่อไปก็นี่ครับ ลงไปเลยกระชายลูกโดด บะแข้งบะเขือนี่ครับ พริกซอยใส่เข้าไป แล้วก็รอให้มันจ้ำล่ำครับผมถึงจะใส่ผักตัวครับอันนี้ก็มากลายเป็นผัดเผ็ดแล้วครับนี่
ผัดพริกอะ
เฮาเฮามาเน้นบ่เครื่องเฮาเน้นจีน
บ่เผ็ดห้วยล่ะ
<laughs> ฮะ
บ่เผ็ดห้วยล่ะต้องเจอผัดเผ็ด
สะดวก ผัดเพชรอย่าอภิมหาเพชร
ผมไม่ได้ทำ
เราไปกำ
ขอไปเกา
ตามด้วยใบมะกรูดครับผม แล้วก็เอาผักมันเลยน้องพี่ ผัดชอบ หอมมากเพื่อนๆ นี่ครับโหระพากะเพรา จันจออยู่ในนี้หมดครับ สุดๆ หั่นผักนักๆนี่นะเดี๋ยวลงไปเมียยอบ หูจักยอบปะครับ ยอบแปลว่าอะไรครับ
แอบนิ่ง
ฮะ
แอบนิ่ง
แนบนิ่ง <laughs> อันนั้นยอมไง สมยอมกันนะนั่นแนบนิ่ง
นิ่ง แอบนิ่ง
ดอก โอ้ น่ากินมากๆครับ ไปตักเลยครับทุกคน ผัดเผ็ดกวางของเราครับผมลงไปในถาดครับ ไป ไป เอาน้ำน้อยน้ำน้อยน้ำน้อยห้อนมือกันน้อง
อืม
ไปไป นี่ครับทุกคนผัดเผ็ดกวางครับผม น่ากินมากเพื่อนๆดูกะดูกะโทษโทษลูกโดด เนื้อกวางช้ำๆเลยครับ เครื่องผัดเผ็ดหอมๆครับผม สุดยอดครับไปมากินข้าวตอนครับผมครับผมผัดเผ็ดกวางครับ นี่ครับพอกวางเขาครับครับเล่นลูกโดดเลยกะ ครับข้าวหุงฮ้อนๆเนาะบ่ฮ้อนจะได้พอเปื้อนๆนะควันออกบุยบุยบุยเลย ประเดิมคำแรกครับพ่อครัวของเราครับผม ผัดเผ็ดกวาง ฝีมือเชฟผง เข้าภาษานี่น่าใสนะวันนี้ ใส่หัวออกจากแก๊งเราไปเลยไม่ดื่มอ่ะ <laughs> ไปได้ครับ
ลำแต่นะพี่น้อง
เน็ตแหละเน็ตแหละ
เหมาะ
ตาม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 
ตักหนักไปเล่นห่อน
พอดิ ต้องเป่าอะ
อื้อหือ น้ำแต่นะ
กินมันเปื่อยอ่ะ
สุดยอดไป
เปื่อยละ
ไป
มันเหนียวหรอ
ครับ
นี่ทุกคนมากินข้าวด้วยกันครับ ทุกคน ตักมาเลยครับ มะแขวงมะเขือจัดไป เนาะ นี่ทุกคน เอาน้ำราดหน่อย เอาเถอะ ขอตัด พักหายไปไหนหมดเลย นี่นี่นี่ จันจ้อจันเจ้าขา ขอโทษ ไอออกอยู่ พริกแกงสุดยอด ล้ำเลยนะเพื่อนๆ นี่ครับหมูก๊อกสองมาแล้วครับ อ่า เล่นข้าวนึ่งครับ เปิดกี่ข้าวนึ่งตัวเล็กเออเปิดกี่ข้าวหุงตัวเล็กข้าวนึ่ง
มันแน่นอก
มีก๊อกสอง ตักมาถาดนะครับพอละพอทอทออย่างคือ นี่ครับทุกคนแหมเมนูแล้วครับวันนี้ครับกินกันสามคนครับ แช่มกินข้าวล้ำเขาครับเฮ็ดแล้วน้องเนาะเออปลาเข้าลงดีขนาด นี่จะได้กับฟ้าทุกคนติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมแล้วป้ากันไปคลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับกดกระดิ่งกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ แช่มกินข้าวล้ำเขาครับ แช่ม